ครับก่อนที่ผมจะมารู้จักกับพระเจ้านั้น ชีวิตของผม เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นทำให้ ผมได้เดินไปในทางของยาเสพติด แล้วทำให้ผม ได้หมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดจน ทำให้ร่างกายผมเสื่อมโทรมลง แล้วทำให้ชีวิตผมรู้เลยว่าฤทธิ์ของยาเสพติดนั้น มันร้ายแรงสำหรับชีวิตของผมอย่างไร แล้วก็ทำให้ ผมรู้เลยว่ากำลังที่ยืนอยู่ได้นั่นคือกำลังของยาเสพติดไม่ใช่กำลังของตัวผมเอง จนทำให้ผมรู้ว่าการเข้าข้องเกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงที่ผมไม่เชื่อพระเจ้านั้น มันมีชีวิตที่ ที่ที่ผม สิ่งที่จูงใจผมสำหรับสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือเพื่อน ที่ชักนำผมและชักชวน เริ่มต้นด้วยเหล้า จากนั้นไปสู่บุหรี่ และจากบุหรี่ไปสู่ยาเสพติด จนทำให้ผม เริ่มไม่ไหวต่อสิ่งเสพติดนั่นคือผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ร้ายแรงสำหรับชีวิตของผม ในวันนั้น หลังจากนั้น ช่วงที่ ชีวิตผมได้ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น จนทำให้ร่างกายของผมรู้สึกว่าไม่ไหว ต่อสิ่งเหล่านั้น ด้วยความที่ว่า อยู่ในครอบครัวคริสเตียน ผมก็เริ่มที่จะหันเข้ามา และขอ ผู้นี้นั่นคือพระเจ้าที่จะช่วยเหลือชีวิตของผม ผมได้เริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วเมื่อถึงคืนวันหนึ่ง ผมได้เปิดวิทยุฟังเพื่อจะฟังก่อนนอน ปรากฏว่ามีรายการหนึ่ง ที่ ดังขึ้นมานั่นก็คือเสียงสันติ ได้พูดเรื่องราวของพระเจ้า จนทำให้ภายในผมอยากจะพึ่งพาพระเจ้า มากขึ้น ผมไปหยิบพระคัมภีร์กีเดียนมาเล่มหนึ่ง ผมก็เปิดตามในสิ่งที่เขาพูด ผมเปิดไม่ทันผมก็จดจดก็ไม่ทันทีนี้ผมก็ปิดวิทยุ แล้วผมก็เริ่มต้นกับพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะเริ่ม อ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่มัทธิวไปจนถึงวิวรณ์ตั้งแต่เวลานี้ นั่นคือเหตุการณ์หนึ่ง ที่ ผมได้มารู้จักกับพระเจ้าผ่านทางสื่อทางวิทยุนั่นคือเสียงสันติจนทำให้ผมได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานและสามารถมีกำลังที่จะเลิกยาเสพติดนั้นได้ พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมตั้งแต่นั้นมาที่ผมเริ่ม อ่านพระคัมภีร์ แล้วทำให้ผมได้เห็นว่า พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม โดยการที่ ก่อนหน้านั้นผมไปร่วมนมัสการ ร่วมกับอนุชน แต่เขาเชิญผมอธิษฐานปรากฏว่าผมอธิษฐานไม่ได้ผมเงียบตั้งนาน เกือบห้านาที หลังจากที่ผมได้เริ่มต้นฟังวิทยุเสียงสันติแล้วได้มีโอกาสเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้า เริ่มต้นขอกำลังจากพระเจ้าและเริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่วันนั้นมามีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเพื่อนผมก็พาไป นมัสการในกลุ่มอนุชนอีกผมก็เริ่มรู้เลยว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม โดยการที่ มีคนหนึ่งได้เชิญผมอธิษฐานอีก ซึ่งเป็นการเปิดการนมัสการ ผมก็สามารถอธิษฐานได้ จนทำให้ผมรู้ว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านั้นสามารถเสริมสร้างชีวิตและเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่อธิษฐานไม่เป็นขี้อายกลับกลายเป็นว่าเราสามารถอธิษฐานได้โดยการทรงนำของพระเจ้าครับสิ่งที่ผมอยากจะท้าทาย พี่น้องก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่ บางครั้งเรา เราไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้โดยทุกทาง อย่างเช่นผมไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในการเลิกยาเสพติด แต่วันหนึ่งเมื่อพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผม เมื่อมีเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามาในชีวิตและเริ่มท้าทายชีวิตของผม ผมก็เริ่มที่จะเข้าหาพระเจ้า เริ่มศึกษาพระวจนะของพระองค์เริ่มที่จะอธิษฐานกล้าที่จะขอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า จนบัดนี้ทำให้ชีวิตของผมเองได้ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วผมอยากจะท้าทาย พี่น้องว่า ลองพึ่งพระเจ้า ลองอธิษฐานกับพระเจ้า ลองอ่านพระวจนะของพระเจ้า และผู้ที่ ยังไม่เชื่อ หรือผู้ที่เคยได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า ลอง ขอการช่วยเหลือในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในทุกปัญหาที่คุณได้เจอ แล้วพระเจ้าจะช่วยคุณได้เหมือนอย่างชีวิตผมที่พระเจ้าได้ช่วยผมเลิกยาเสพติดได้
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ